ชายชราคนหนึ่งพบเก้าอี้โยกไม้เก่าแก่ตัวหนึ่งในร้านขายของมือสองมันดูทรุดโทรมแต่กลับดึงดูดใจเขาอย่างประหลาดเขาตัดสินใจซื้อมันกลับบ้านโดยไม่ลังเล เขาจัดวางเก้าอี้ตัวนั้นไว้ริมหน้าต่างในห้องนั่งเล่นทุกค่ำคืน หลังจากวันอันยาวนานเก้าอี้โยกตัวนี้คือที่พักพิงเดียวดายของเขา เสียงเอียดอาดเบาๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเงียบยามค่ำคืน เขาชอบนั่งโยกไปมาอย่างช้าๆปล่อยความคิดให้ล่องลอยไปกับความมืดมิดนอกหน้าต่าง มันเป็นกิจวัตรที่แสนสงบสุข เป็นช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง แต่ความสงบนั้นกำลังจะถูกรบกวนด้วยบางสิ่งที่ไม่คาดฝัน คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังจะเข้านอนเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นระรัวเก้าอี้โยกตัวนั้นกำลังแกว่งไกวเองอย่างช้าๆทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่บนนั้น เขาพยายามหาเหตุผลลมพัด พื้นไม่เรียบ แต่ไม่มีอะไรอธิบายการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอนั้น ได้ความรู้สึกเย็นเยือกเริ่มคืบคลานเข้ามา เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเก้าอี้โยกยังคงแกว่งไกวในความมืดราวกับมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนนั้นอย่างเงียบงัน และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือบางครั้งเขาก็รู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับลงบนตักราวกับมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนตัวเขาในขณะที่เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้นความรู้สึกนั้นหนักอึ้งและเย็นเยียบ เขาไม่กล้าที่จะมองลงไปไม่กล้าที่จะขยับตัวความกลัวเข้าครอบงำทุกอนูเก้าอี้โยกตัวนั้น ไม่ได้เป็นของเขาเพียงคนเดียวอีกต่อไป มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นร่วมแบ่งปันพื้นที่ และมันกำลังรอคอยที่จะเปิดเผยตัวตนในความมืดมิดของค่ำคืน